นี้เลยนะฮะต้องยกให้นะฮะ
วันนี้เวรเสือใช่ไหม
ชมพูใช่ครับผม
ใช่ครับผม
โอ้โหทุกคนดูนะสีชมพูนี้แบบ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
แรกแล้วนะฮะงดงามสดใสนะฮะ
ถ้า
นี่แหละนะฮะอันดับหนึ่งของวันอังคารนะฮะวันที่เท่าไหร่แล้ววันนี้วันที่หกแล้วนะ เจ็ดเนาะวันนี้วันอังคารที่เจ็ดแล้วนะฮะ ดอกนี้คือ number one ประจำวันนี้นั่นเองนะสวยงามมากนะ เมื่อกี้พี่เสือกับแม่โอ๊คนะฮะก็ปลูกดอกทองอุไรนะครับ รอบสวนดอกไม้นะครับเสร็จไปแล้วประมาณยี่สิบกว่าต้นนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะไปปลูกต่อจากฝั่งทางนู้นนะฮะ นี่ขอพักเอาแรงก่อน
เอาใจเขามาใส่ใจเรา
งดงามมากนะครับ
มาแล้ว เอฟ ซี คอยความบอลนั่น
มันจะได้ไม่มีผิดกันเลยค่ะ ถ้าเอาใจเขา
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจนะฮะ
แล้ว แล้ว
ขอบคุณที่ดูโฆษณาให้นะครับ
แล้วแล้วจากที่ลำที่ระบันบอก
ฮะ
ที่ระบัน
ว่า
มีลำของที่ระบันเสือพาไป
เราได้เห็นนะคะว่ามันเขียวถูกใจไปหมด
กุหลาบแดง กำลังอ่าอุ้ยอันนี้สีอะไร เอฟ ซี ไม่เคยเห็นเลย สีแปลกมากเลยนะฮะ อันนี้เป็นสีประมาณว่าอะไรนะ นะสีม่วงอ่อนอมขาวอมชมพูนะครับ เออสีนี้งามเหมือนกันนะเนี่ย แปลกนะฮะสวยแปลกดีเนาะนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะครับ เออสวยสวยสวยนะฮะอันนี้ยิ่งแปลกใหญ่เลยนะครับผม <laughs> ทุกคนดูสีนี้นะฮะ มันออกสีน้ำตาลนะครับ ออกสีไม้ออกสีโอ๊กออกสีน้ำตาลนะฮะ เออนะมีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
เอฟ ซี ยายเป็นยังไงเนาะนั่นยายอยู่นี่เด้อ เอฟ ซี เก็บขยะอยู่ เก็บขยะอยู่เด้อ เอฟ ซี
ยังอยู่ เอฟ ซี ยังอยู่ดี
มีพอหาคนบอ
ร้อยคนแล้ว
โอ้ย ดูสภาพ
อ่ะทุกคนนะฮะพี่เสือคาดว่านะฮะเราก็นะชมความสวยงามของสวนดอกไม้มาพอสมควรแล้วเนาะนะครับ ดอกกุหลาบนะฮะเราไปดูดอกอื่นบ้างนะฮะดอกเสี้ยนฝรั่งนะครับอ้าวนะฮะ
เก็บขยะกันนะ เอฟ ซี คุยกันไปก่อนเด้อ
นี่นะฮะ
แอดมินมาหรือเปล่าเนาะแอดมินฝากดูด้วยเด้อพมา
เสี้ยนฝรั่งนะฮะอันนี้คือ จะแปลงที่เราจะปลูกใหม่นะฮะทุกคนนะ
โอ้ ขอบคุณเอฟ
ส่วนดอกเดิมนะฮะก็
ซีที่น่ารักเลย
นะบางส่วนก็เริ่มแก่นะฮะ
ให้เอฟ
ออกลูกออกใบออกอะไรนะ
ซีคุยกันไปก่อนนะคะ
ออกลูกออกฝักเออพูดผิดนะฮะ
ถ้าอยากให้เขาบานสวยๆงามๆน้ำห้ามโดนดอกไม้เด็ดขาด
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับ
พอโดนปุ๊บมันจะเน่าทันทีเลยนะคะ ทุกดอกนะคะถ้าโดนน้ำ
ขอบพระคุณครับผมคุณกนกวานขอบคุณพี่เสือที่สวยที่ครอบครัวพี่ลงบนผ้าห่มเราได้
มันจะเน่านะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณคุณ สหรีคุณกุศลนะสวยงามนะ
ดอกผักเสี้ยนก็ใกล้จะได้เก็บเม็ด
ดีนะ มีแสงมีสุขนะ
แก่แล้วนะคะเอฟ ซี อันไหนไม่โดนน้ำก็จะอยู่ได้นานหน่อย อันไหนโดนน้ำมันก็ แต่เน่าเร็วนะคะ อืม อันนี้เริ่มแก่แล้ว ดอกเหมือนไก่เหมือนกัน ถ้า ถ้าดอกมันไม่โดนน้ำจะอยู่ได้นานนะคะ อืม ตามยายไปเที่ยว อยู่ข้างล่างนะคะ เอฟ ซี น้ำก็จะอยู่ข้างล่างบนดอกจะไม่มีเลย ตามที่ยายเคยไปเที่ยวตามสวนดอกไม้นะคะ แต่ไม่มีน้ำถูกดอกเลยนะ มันก็เลยอยู่ได้นาน ขอบคุณ เอฟ ซี สิบสอง ท่านนะคะ อยู่กับสมร ชาแนล สวัสดีค่ะ คุณที่นะคะ ให้หัวใจยายมาด้วยนะคะ เอ่อ คุณอะไรด้วยเนาะนี่ คุณภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณค่ะ พี เอส นะคะ คุณพี่นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ
อ้าวหนึ่งชั่วโมงเลยเหรอเดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อน
วันนี้เข้าเวรนะคะ ยายก็